นี่คือจริงๆถ้าเล่นฮูเต่าบอกซิงชิวอ่ะไม่น่ามีปัญหาแต่อยากเล่น Keqing ไงเรื่องของเรื่อง เหตุผลไม่มีอะไรมากอยากเล่น Keqing นะครับอวยเหตุผลมีแค่นี้จริงๆโอ้ยปู บึ้ม เย่ อ่ะ ปิ้ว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  โล่แตกวะเนี่ยโล่โอ้ยเกือบแตกโอ้ยไม่ตายมาเร็วมากสงสัยจะเยอะเกินเฮ้ฟื้นพลังงานไม่เป็นไร เบนเน็ตป่ะ โอ้ยเจ็บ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  มาต่อ เลือดมันเหลือน้อยแล้วต้องรีบ burst ต้องรีบ burst โอ้ยจะฮิวจะทันปะเนี่ย ก่อนนี้มันจะฮิวอย่าให้มันได้ฮิวนะ ถ้ามันฮิวนี่จบเลยนี่แน่โอเค wave แรกภายในเกือบ60วิ น่าจะพอไหวอยู่ มั้งนะ
揺らぐ天道万象。
นี่เนี่ยชาติชาติสวยอ่ะสวยอ่ะสวยอ่ะ เฮ้ยแหลกเฮ้ยเดี๋ยวอย่าแหลกอย่าแหลก ขอร้องอย่าแหลก บึ้ม ไปไหนละศัตรู ชาติสวยอ่ะสวยอ่ะ สวยอ่ะ Keqing ก้อย ให้รู้ซะบ้าง Keqing ที่ได้มงกุฎมา ไม่ใช่ Keqing เล่นๆเป็น Keqing จริงจัง นี่แน่
全力攻撃
นี่แน่ เอาดิเอาดิ อืม อันติเบเน็ตอันติเบเน็ตน้องมา สู้กันกลางวงนี่แหละ ไม่มีหลบแล้ว What is หลบนี่แหละ เอาสักตัว Keqing เล็งม่วงหมดแล้ว ตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง สวยย่า20 วิ20 วิทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ เฮ้ยกดผิดงานเข้าลืมเปลี่ยนเป็นไฟฟ้างานเข้าแล้วลืมเปลี่ยน damage เป็นไฟฟ้ายังทัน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  ตีชาร์ตีชาร์ตีโอเค 8,000 Keqing นะครับ ในสุดแมวม่วงของเราก็สำเร็จนะฮะ สวยยาก แต่ว่า Keqing เมื่อกี้ชาร์ตีมันแรงนะ ผมใช้ rune ที่ลดในส่วนของการใช้พลังงานในการชาร์จตีลงครึ่งหนึ่งด้วย เลยชาร์จตีรัวๆ แรงอยู่นะ เหลือแค่รอ buff ตัวชาร์จไฟฟ้าให้มันแรงขึ้น นะครับ ก็น่าจะโอเค2ไฟฟ้า2 no base นะ เผื่อใครงงทำไมใช้ no base ออฟมันสวยนะครับ ออฟมันสวยแค่นั้นเองความแรงคีออฟมันสวยดี ครับหน่อแมวของเรา